โอ้แย่เลยสิบสองสวยอุ้ย เค หนึ่ง ถ้าเกิดมาก็โอกาสรอดเลยนะ ขอ เค หนึ่ง ก่อนมีเขียวจัดไปขอ เค หนึ่ง six six of a kind ปะโอ้ย combo ที่รอคอย six of a kind หกแถวเหมือนรู้เรื่องโอ้ย super mega มา
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีจักรยานในการรับชมเด้อ
ก็ โอเคนะครับก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะก็ห่างหายกันไปนานนะก็กลับมาแล้วนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะก็จะ กลับมาจัดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวลองลุยกันเลยแล้วกันนะก็เดี๋ยวใช้เทคนิคนี้แล้วกันเลือก bet สามนะฮะหมุนสามครั้งนะ แล้วก็สับขึ้นได้เลยนะแล้วก็ปรับ auto เป็นแปดสิบรอบหมุนนะฮะแล้วก็ปล่อยให้มัน run ไปได้เลยนะ คลิปนี้ก็แนะนำมารับชมเพื่อความบันเทิงนะโอ้โหเมื่อกี้สาม scatter นึกว่าจะมาตั้งแต่หัวค่ำเขียว A มาอุ้ยไหลเหรอ เฮ้ยเพื่อนเอาดี มาไวเหรออู้หน้าแดงอู้แล้ว scatter scatter ต่อเนื่องปะ scatter ต่อเนื่องปะ ต่อเนื่องปะอู้ ลงไหมโอ้โหลงมาโอ้ เกินไปเพื่อนดูดิเอง ถ้า scatter ลงด้วยบอกเลยว่าสุดเลยกระเทยบอกนะเองโอ้โหเมื่อกี้เสียดาย มาอีกตัวนี้คือได้เข้า free spin เลยนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตขยับขึ้นหน่อยแล้วกันนะกลับมากดสูตร ใหม่นะหมุนสามครั้ง bet สามนะ มา โอเคขอสับขึ้นสักหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เหมือนเดิมนะ คุณผู้ชม auto แปดสิบรอบหมุนจัดไป มา แอบเสียดายเลยนะเมื่อกี้นะ scatter มาอีกโอ้ย รอบนี้มาเลยไม่ต้องลุ้นนะขอสวยๆนะเพื่อน free game รอบแรกจัดไป มา ต้นๆนี่คือเงียบเลยนะ โอ้ยแย่ คูณหกกับหกหมุน รอดไหมไม่น่ารอดอ่ะไม่น่าเท่าไหร่อ่ะ รอบหมุนเหลือน้อยแล้วคูณก็น้อยน้อยนะคุณผู้ชมอุ้ยแต่ว่าเปลี่ยนเป็น Y แถวสองแถวสามต้องอย่างนั้นหน้าชมพู K กับ J เอาเรื่องขออีกเกี้ยวมาสวยงามโอ้ยหน้าชมพูอีกรอบซ้ำรอบสองจัดไปคอมโบนี้รู้เรื่อง super mega ไปหนึ่งรอบหวานเจี๊ยบ มา มา สามหมุน เฮ้ย เอาดี หมุนท้ายช่วยหน่อยไหม โอ้โห ขอละ โอ้ย โอเค ฟรีเกมแรก ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าพอไปวัดไปวานะ คุณผู้ชมก็ลุยกันต่อเลยแล้วกัน แต่เดี๋ยวขออนุญาตสับขึ้นอีกสักรอบนึงหน่อยแล้วกันนะ ทรงกำลังมาดี จัดไป สามหมุนเหมือนเดิมแล้วก็สับขึ้นได้เลยนะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ คุณผู้ชม แนะนำมารับชมเพื่อความบันเทิง ความสนุกสนานนะ ดูแล้วอย่าซีเรียสนะ มา โอ้โหเอ้ย โอ้ โอเค คุณผู้ชมจบ free spin รอบนี้ข้าว่าต้องไปแล้ว มาสอง free game แล้วมาติดติดกันเลยนะ ระยะเวลาห่างกัน โอ้โห ว่าแล้วทำไมเข้าง่าย โอ้โห ถ้ารอดคอมโลอ่า ถ้ารอด free game เนี่ยต้องไปทำบุญแล้วแหละเอง ดูดิ สี่หมุนคูณสี่ ต้องอะไรอะถึงรอดอะเอง ฟ้าหนึ่ง โอ้โหพ่อถังซัมจั๋งช่วยลูกด้วย โอ้แย่เลย สิบสอง สวย อุ้ย เค หนึ่ง ถ้าเกิดมาก็โอกาสรอดเลยนะ ขอ เค หนึ่ง ก่อนมีเขียวจัดไปขอ เค หนึ่ง ซิก ซิกออปคายปะโอ้ย combo ที่รอคอย Six of a Kind หกแถวเหมือน รู้เรื่อง โอ้ย super mega มาเลยรู้เรื่องเพื่อนโอ้ ไอ้เนี่ยแหละพระถังซัมจั๋ง โอ้ย ถ้าบวกด้วยบอกเลยว่าจบแน่นอนคุณผู้ชม โอ้ย free game ในฝันที่รอคอย โอเค คุณผู้ชม คาดว่าเรา เอาไงดี ไปต่อหรือสีพอซัมนี่ ความจริงก็น่าจะไปนะ หรือว่าอีกหน่อย เดี๋ยวขอญาตดูทรงก่อนแล้วกัน โอ้โห เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยแนะนำไปนะ ดูดิ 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 เฮ้ย โอ้โห พอ โอ้โห ยี่สิบกว่าหมุนคือไม่มีอะไรเลย โอเค ต้องไปแล้วแหละเองก็ใครชื่นชอบนะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว